ครับสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บ้าน โนนสังนะครับตำบล ย่างสว่างนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งสอราชวงศ์บั้งที่สองเทพปากเก่าๆสามตาพันเปอร์เซ็นต์สี่ต้นสังห้าฝ่าลำฝนหกโกแก่เจ็ดจอเจริญสุขแปดเคยวังหิน เก้าลิขิตสวรรค์สิบคนมักมวนสิบเอ็ดเทพไก่หน่อยสิบสองสอสิบแสนสิบสามน้องใบเขาสิบสี่อ้วนแม่สอดสิบห้าแดงวีโก้สิบหกแค่แดเบิกฟ้านะครับตุลาการโดยแค่แดเมืองมหานะครับทำบุญปักโบนะครับเพราะว่าอ่าทำบุญนะครับมีมีปักโบนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับบ่ฮู้ว่าเท่าใดครับไปเบิ่งเอาละกันนะครับผมรายการบั้งไฟนี่สุดยอดมากๆครับ น่าจะสีเขียวนะครับ น่ารักน่าลุ้นเลยรายการบั้งไฟนะครับผมส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมีสอราชวงศ์ฟ้าหลังฝนโกแก่จอเจริญสุขและกะแดงวีโกครับขอให้โชคให้มานนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ